มีข้อร้องเรียนจากตัวแทนสมาชิกกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคบ้านทุ่งเลียบจังหวัดสงขลาเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในเขตระบบโครงข่ายไฟฟ้าเขาบอกว่าไม่เป็นธรรมนะคะขณะเดียวกันก็มีข้อพิรุธเพิ่มเติมอย่างเช่นมีต้นไม้ทิพย์โผล่ขึ้นมาแล้วก็มีกรรมการลงนามในสัญญาคนเดียวเตรียมแจ้งความดำเนินคดีกับประธานกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคบ้านทุ่งเลียบค่ะ สมาชิกหมู่ ห้า ตำบลคลองหอยโข่ง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลาได้เข้าพบกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหอยโข่งนะคะ ไปร้องขอให้ระงับการเข้าปรับพื้นที่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพราะว่าพบปัญหาการจ่ายเงินเพื่อมนุษยธรรมในการใช้ที่ดินและค่าทรัพย์สิน กรณีโครงข่ายไฟฟ้า ห้าร้อย กิโลโวลต์ ทุ่งสงสงขลา สาม วงจรที่ หนึ่ง และวงจรที่ สองหลังจากที่มีพิรุธจากการจ่ายเงินเยียวยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมาชิกของกลุ่มเนี่ยได้รับเงินจากนายสมพรกินรี ประธานกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคบ้านทุ่งเลียบ รายละ สองหมื่น บาท และ ห้าหมื่น บาท ก็เลยทำหนังสือสอบถามไปยังกฟผ.นะคะว่าจริงๆแล้วจำนวนเงินที่จ่ายให้กับประธานกลุ่มเนี่ยเท่าไหร่กันแน่ ในหนังสือตอบกลับบอกว่า สาม ล้านบาท แต่จ่ายจริงเนี่ยเพียงแค่ เจ็ดแสน บาททั้งที่มีการลงทุนร่วมกัน แล้วก็มีการขอใช้ที่ดินที่เป็นที่สาธารณประโยชน์จากอบต.คลองหอยโข่งอย่างถูกต้องค่ะ
นอกจากนี้ยังพบพิรุธด้วยนะคะว่าคณะกรรมการจ่ายค่าทดแทนที่ดินและทรัพย์สินที่มีจำนวน สาม คน แต่ว่าลงนามเพียง หนึ่ง คน รวมไปถึงรายการจ่ายเงินซึ่งเป็นทรัพย์สินก็ไม่ครบตามจริง และก็มีต้นไม้ที่ไม่มีอยู่จริง หรือที่เรียกว่าต้นไม้ทิพย์เพิ่มเติมขึ้นมาอีก ก็ทำให้สมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคบ้านทุ่งเลียบ เตรียมแจ้งความดำเนินคดีกับประธานกลุ่ม รวมถึงร้องขอให้มีการตรวจสอบการจ่ายเงินของกฟผ.ในโครงข่ายนี้ทั้งหมดค่ะ
ต้องดำเนินคดีกับนายสมพรเพื่อให้นายสมพรเนี่ยเอาเงินส่วนนั้นเนี่ยมากระจายให้กับสมาชิก อย่างถูกต้องและเป็นธรรม สองให้การ ให้ทางรัฐเนี่ย ตรวจสอบ ถึงการกระทำของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ว่ามันเป็นไปโดยสุจริตหรือไม่ มันส่อพิรุธว่าเรื่องทุจริตหรือไม่ เพราะเพราะที่เราเจอที่คลองหอยโข่งนะครับ อย่างเช่นต้นไม้หลายรายการเนี่ยมาดูในพื้นที่จริงแล้วเนี่ย มันไม่มีอยู่จริง
สำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมของกฟผ.ซึ่งอยู่ในเขตระบบโครงข่ายไฟฟ้าให้กับกลุ่มผู้เลี้ยงโคบ้านทุ่งเลียบนั้นนะคะ รวมเป็นเงินกว่า สามล้านหนึ่งแสนบาท แยกเป็นที่ดินรวมเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่กว่า สองล้านห้าแสนบาท ค่าเสารั้วกว่า หนึ่งหมื่น บาท ค่าทดแทนต้นไม้หรือพืชผลรวม ยี่สิบสี่ รายการเป็นเงิน ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ